เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย
ไปแล้วครับ 67 ซุ้มไก่ชน
ตั้งแดงหรอก
สอโซปอง
ผู้ใหญ่ไทยก็มาบอกว่า3 นิ้ว
เบอร์ 68
กระบอกที่ 68 ทำการจุดครั้งที่ 1
โอ้ โอ้
พยายามกว่ามา
เครื่องบิน
ไอ้หมอเฮ็ดได้
เบอร์ที่เท่าไรตุน
75ครับ
75
ครับผม
อันนี้พอจะเป็นจะได้เนาะ 75 75ของไอ้ตูน โอ้
ก็แต่เจ้าของสล่าบอกไฟเจ้าเก่าขาประจ
มาแล้วครับกลุ่มอนุรักษ์เจียงใหม่ขี้เฝ้าเจียงใหม่มาละ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาความดังบนแล้วครับ
มาแล้วครับกลุ่มอนุรักษ์ขี้เฝ้าจากเจียงใหม่
ครับต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ที่มารักษาความปลอดภัยว่าจะเป็นทางทหาร
บอกติดอะไร 76
อสคณะ
76 รุ่นๆเนาะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าไผ่แดง
โอเค
เจ้าของพื้นที่นะครับ 77ครับ77ไม่ธรรมดา ต่อไป
77 78
เอาละครับ
อันนี้บอกที่80ของเทคโนโลยีดอนใจของไอตูนคอร์เนอร์80โอ้
ต่อไปครับ81ไปเลยครับ เอาละครับต่อไปเป็นกระบอกที่ครั้งที่1 8 8ครับ
ไปก่อนไปก่อน56
ครับ
ห้วยลานไปก่อน
ไปครับ
นี่ปลากันเนาะปลากันห้วยลานนะครับ มันต้องปลากันทุกปีเนาะ
แม่นครับ
โอเคโอเค ก็ทีมอนุรักษ์กลุ่มอนุรักษ์ขี้เฝ้า หนาแน่นครับ โอ้ ซอตากครับบอกที่91
โอเค
102 สาวห้วยเดื่อ สาวห้วยเดื่อ สาวน้อยห้วยเดื่อ
มันไปได้นะ ไปอยู่
โอ้ 103 ของกรมอนุรักษ์ที่เป่า 104 105
โอ้ มีหั้นจะคือหางหักก็ไปโจก ดูดี มีหั้นจะคือหางหัก
107 108 โอ้
เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย
109 โอ้